อ่ะมึงเอาไปก่อนเลยนี่อ่ะพวกมึงอ่ะ cooldown เต็มนะทุกคนแล้วผมใช้ได้อีกรอบ และผมใช้ได้เรื่อยๆและผมใช้ได้
Yeah,
เรื่อยๆ
let's go.
เฮ้ย
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
กี่รอบเมื่อกี้ กี่รอบวะยังไม่ได้เล่นอ่ะเอาไปก่อนเลยมึงอ่ะ นี่ไง10 มา
Working hella hard till they put me in the dirt.
นี่ไง cooldown
Gonna go far, man, listen to my words.
แล้วก็วิ่งไปตี ธรรมดานะครับนะ
Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
ตาย เลย ไม่ต้อง
Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
อะไร cooldown skill 1เต็ม แล้ว
I'm nasty, ain't nobody able to catch me, they gasping.
เต็ม แล้วนะ cooldown skill 1เต็มแล้ว โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่ก็ผมนะครับ 10x นะครับก็มารีวิวเปโลนะครับนะมันชื่ออะไรนะไอเนี่ยเพรอสเพโลเฮียสักอย่างนะครับนะก็ตัวแม่งเนี่ยเอาตรงว่าแม่งโกงกว่าเมาโก้อีกนะเว้ยสำหรับผมในโหมดอีเวนต์นะนี่คือผมไม่ได้ลองเล่นในโหมดธรรมดานะครับนะแต่ถ้าเป็นโหมดอีเวนต์ไอตัวเชี่ยเนี่ยแม่งโคตรกวนตีนผมบอกเลยแม่งเก่งมากแม่งโกงกันนะครับนะก็ skill ของมันนะครับนะ skill แรกนะครับจะชื่อว่า Candy Man นะครับก็เป็น skill นี่เลยนะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะครับและมีโอกาสมอบสถานะมนุษย์ลูกกวาดครับหากไม่สามารถมอบสถานะมนุษย์ลูกกวาดได้จะซัดปลิวนะครับนะอีกทั้งยังสร้างกับดักในระยะไกลครับกับดักนั้นเมื่อศัตรูเข้ามาจะทำงานและสร้างความเสียหายอีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะมนุษย์ลูกกวาดใส่ศัตรูอีกด้วยกับดักนั้นจะถูกยกเลิกเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนดนะครับหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดนะครับนะ ก็เอาง่ายว่ามันเป็น skill stun นะครับนะหรือว่าเป็น skill มนุษย์ลูกกวาดนะครับนะมันจะทำการเคลือบนะครับนะเคลือบ เหมือนลูกอมนะครับนะน้ำหวานอะไรสักอย่างใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้นะครับ อันนี้จะเป็น skill 2นะครับสร้างความเสียหายให้ศัตรูระยะที่กำหนดอยู่ในระยะไกลนะครับนะในขอบเขตที่กำหนดครับและยังมีโอกาสมอบสถานะมนุษย์ลูกกวาดนะครับนะอีกทั้งยังสร้างกับดักในระยะไกลนะครับนะกับดักนั้นเมื่อศัตรูเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับเหมือนคล้าย skill แรกกันนะและสร้างความเสียหายอีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะมนุษย์ลูกกวาดใส่ศัตรูอีกด้วย กับดักนั้นจะถูกยกเลิกเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนดครับหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวคือ skill มันจะคล้ายๆกับ skill 1นะครับนะแต่ว่า skill 2เนี่ยมันจะติดสถานะลูกกวาดนะค่อนข้างที่จะมากกว่า skill นี้นะครับนะ แล้วก็นะครับนะถ้าเราใช้ skill ลูกกวาดน่ะ <coughs> ตัวของเปรอสเปโลเนี่ยมันจะทำการรี cooldown skill 1นะครับหรือไอ skill Candy Man เนี่ยโคตรโกงนะตีธรรมดาก็มีโอกาสติดสถานะลูกกวาดนะครับนะ ตอนที่สร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งที่3จะทำให้อยู่สถานะมนุษย์ลูกกวาดเห็นไหมครับเนี่ยนะ เป็นเวลา3วิด้วยโอกาส 50% ก็คือตีธรรมดา3ครั้งเนี่ยมีโอกาสเป็นมนุษย์ลูกกวาดเนี่ยถึง 50% เลยนะครับนะก็เยอะนะทำให้ อยู่ในสถานะมนุษย์ลูกกวาดครับเป็นเวลา3วิ ในโอกาส 100% เมื่อโดนโจมตีศัตรูขณะตัวเองอะไรอยู่ในสถานะหมดสติอ๋อก็หมดประมาณว่าถ้าเราอยู่ในสถานะหมดสติและศัตรูมาตีแล้วเนี่ยก็ศัตรูก็จะติดสถานะลูกกวาดที่อะไรของมันนี่แหละนะครับนะ 100% เลยนะคือโกงคือผมอาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับนะก็มันงงๆอ่ะผมเนี่ยงงสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% เมื่อโจมตีตัวละครประเภทเผ่ามิงนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับเผ่ามิง ย่นเวลา cooldown ของ skill 1 30%และฟื้นฟูพลังชีวิต 15%เมื่ออยู่ในสถานะมนุษย์ลูกกวาดไอ้ skill เชี่ยนี่แหละไอ้คุณสมบัติเชี่ยนี่แหละที่ผมบอกว่าแม่งโกงเว้ยอันนี้เลย ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30%เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 50% ของพลังชีวิต สูงสุดนะครับนะประมาณนี้นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และจะฟื้นฟู 20% ของความเสียหายที่ได้รับ สูงสุด 1,500 นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะมนุษย์ลูกกวาดอ่านแล้วงงๆวะเอาไปว่าช่างแม่งแล้วกันนะประมาณนี้ แม้จะโดนศัตรู KO นะครับแต่ก็ยังอดทนได้เมื่อพลังอ่อนนี้เลือดเหลือ1นะก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เลย เอาง่ายครับแม่งโคตรโกงไอสัตว์คือมึงตีธรรมดามึงก็ติดสถานะลูกกวาดได้นะครับแล้วก็รี cooldown skill 1คือไวเวอร์เลยโอเคเดี๋ยวจะไม่เชื่อผมว่ามันโกงเดี๋ยวไปเล่นในโหมดอีเวนต์ให้ดูเลยว่าแม่งโกงยังไงนะ โอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเล่นเปรอสเปโลให้ดูกันเลยครับนะผมจำชื่อตัวมันไม่ค่อยได้นะครับนะน่าจะชื่อนี้แหละมั้ง ก็คือผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าติดสถานะลูกกวาดหรือไอ้มนุษย์ลูกกวาดอะไรของแม่งสักอย่างเนี่ยคือแบบ cooldown skill เราแม่งจะแบบโคตร god อะแบบแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มอะ skill 1นะครับนะผมบอกเลยว่าแม่งเป็นตัวที่ OP นะในโหมดอีเวนต์อะแบบเป็น battle เลยผมว่าแม่งเก่งแหละแบบที่เขา80 80อะคือแต่ถ้าโหมดธรรมดานี่ผมมองว่าตัวมันน่าจะกากอยู่นะครับไม่รู้ดิเพราะว่า skill มัน perfect dodge ง่ายนะ แต่แบบถ้าแบบมันเจอตัวที่แบบทำให้เรา stun ง่ายๆนะก็คือถ้าสมมติเขามาตีเราเขาก็ติดสถานะลูกกวาดนะเราก็รี cooldown skill 1ด้วยแล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วย <laughs> คือเอาตรงแม่งโกงมากเลยนะแบบ เอาไม่รู้ดิผมว่าแม่งโกงกว่าเมาโก้อีกอะสำหรับผมอะนะ คือแบบแม่งเก่งอะเอาแค่ว่าแม่งเก่งเลยอะ แต่ว่าโหมดธรรมดาผมไม่รู้นะครับอันนี้ผมพูดถึงโหมด80 80นะก็คือแบบโหมดที่แบบทุกคนเท่าเทียมกันอะ เชี่ยแล้วมันชาร์จไง ยังประตู ระวังนะ เดี๋ยวใช้ให้ดูเลยละกันเรียบร้อยทุกคนดูนะ ปึ๊บดู cooldown skill ดู cooldown skill <laughs> แม่งเด้นอย่างเยอะไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมตีให้มันติดสถานะลูกกวาดเป้งดู cooldown ดู cooldown เต็มหลอดได้ใช้กันเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่โกงไปหรือเปล่าบางทีอ่ะ ได้ใช้อีกแล้วนะอันนี้คือได้ใช้อีกแล้วเดี๋ยวต้องรอลูฟี่รู้ก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยอย่างเงี้ยนี่ไง cooldown skill จะเต็มอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้เพิ่งใช้ไปนะ เรียบร้อยอ่ะนี่ไงอ่ะ ตาย เรียบร้อยไอ้เชี่ยแม่งโกงเกินโกงแบบเวอร์เวอร์เลยอ่ะไอ้เหี้ยเอาตรงๆว่า โอ๊ย โกงแค่ไหนก็แพ้ไอ้เชี่ยนี่อยู่ดีไอ้เชี่ยลูฟี่เนี่ยแม่งเก่งกว่า คือเห็นแล้วใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ cooldown แม่งแบบไอ้เหี้ยเวอร์เกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ คือแบบเก่งจัดแต่น่าตรงว่าแม่งเป็นตัวที่แบบสนุกเล่นสนุกมากเลยอ่ะคือแบบไม่ได้อวยนะผมไม่ชอบตัวแม่งด้วยซ้ำแม่งตัวแม่งโง่มากเลยอ่ะแต่แม่งเก่งจริงในโหมดเนี้ยนะโหมดธรรมดาไม่รู้ว่ะ คือแบบเล่นหนุกอ่ะเล่นสนุกอ่ะชอบว่ะ โอ้โหแล้วมึงจะตีมันล้มทำไมล่ะเพื่อน เรียบร้อยดู cooldown เมื่อกี้ผมเพิ่งใช้ไปเองนั่นน่ะ เนี่ยเต็มอีกแล้วใช้ได้อีกรอบแล้วเนี่ย ดูเอาแล้วกันนะความโกงของมันเนี่ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยยืน spam skill รัวๆเนี่ย ตาย <laughs> ตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรปั่นอะตัวแม่งอะไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นกับมึง เดี๋ยวคอยดู cooldown skill หนึ่งเต็มหลอด โอ้โหไอ้เหี้ยโกงตัวไม่โกง ในโหมดเนี่ยไม่โกงสัตว์เลย ลูฟี่ฝั่งใครวะ เรียบร้อยติดอย่างงี้ตายกูบอกเลย โอ้ยโดนอะไรวะ เชี่ยแฟรงกี้แรงมาก โอ้โหชิ้นนี้ก็โกงนะ <laughs> กูจะโกงไอ้ชิ้นนี้ก็โกงนะ คือเมาโก้ดูโง่ไปเลยอะครับพอได้เล่นตัวเนี้ยนะสำหรับผมนะเอาเคียวเมาโก้มาแก้เกมก่อน กระเด็นไปซะ อ้าวแล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมด โอเคครับไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไรนะผมให้ดูเฉยว่าตัวแม่งโกงจริง อันนี้ไง เป็นไรอะลูฟี่เป็นไรอะมึงเป็นไร ไม่ตายว่ะโทษทีเฮีย โอเคเข้าเราก็ไปอยู่เกมที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันโกงอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่ามันน่าจะเห็นแล้วแหละทุกคนน่าจะเห็นแล้วเดี๋ยวมาดูกันเกมที่2ดีกว่าว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหนนะ คือ cooldown ไวจัดอย่างที่เห็นเลยนะคือแบบ skill รัวๆกูบอกเลยร้องอ่ะยังไงก็ร้องไม่ได้เดินอ่ะคือแบบถ้าติดรัวๆนี่ก็คือไม่ได้เดินแค่นั้นเองนะ ตัวแม่งปั่นจัดเอาตรงๆวะ แล้วดูลิ้นนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยอยากดึงลิ้นแม่งชิบหายเลยว่ะ คือตัวแม่งดูโง่มากเลยนะแต่แม่งเสือกเก่งเฉยเลยในโหมดเนี้ยแต่ในโหมด rank ไม่รู้ว่ะต้องลองนะถ้าเหรียญฟูฟูซับฟูฟูผมว่าน่าจะเก่งอยู่แหละนะสำหรับผมไม่รู้ดิ ไม่ได้อวยนะนี่คือไม่ได้อวยแล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมันมากมายด้วยครับนะ คือส่วนตัวไม่ชอบด้วยซ้ำตัวเชี่ยเนี่ยแต่ผมผิดหวังตรงเมาโก้เนี่ยแม่งกลายเป็นตัวกระจอกไปเลยอะ คือแบบเชี่ยโคตรผิดหวัง อ่ะไปมึงเอาไปก่อนเลยนี่อ่ะ หาพวกมึงอ่ะ cooldown เต็มนะทุกคนแล้วผมใช้ได้อีกรอบ และผมใช้ได้เรื่อยๆและผมใช้ได้เรื่อยๆเฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี่รอบเมื่อกี้กี่รอบวะ เมื่อกี้กี่รอบอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่โคตรโกงไอ้เสียไอ้เสียเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วโอ้โห แม่งโกงจัดเลยเมื่อกี้แบบกี่รอบวะน่ะอ่ะเรียบร้อยนี่ไง stun ไงตีกู stun เหรอมึง กินเบ ติดสถานะยาวๆไปมึงอะไม่ต้องเดินไม่ต้องเล่น ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมใช้ไปกี่รอบวะทุกคน โอ้โห แรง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  เฮ้ยเมื่อกี้แม่งได้ไฮไลท์เลยนะช็อตเมื่อกี้ โอเคครับก็เกมนี้ก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่3ดีกว่าเดี๋ยวกูเล่นให้ดูอีกเกมเลยอะ โอเคครับก็อยู่เกมที่3มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูความโกงของแม่งอีกละกันคือแบบชอบเลยไอ้ลิ้นยาว โกงจัดนะโหมดอีเวนต์นี่คือโกงมากแต่ใน rank ก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างที่บอกย้ำหลายรอบเลยนะใน rank ก็ไม่รู้ว่าอย่าไปหาเล่นนะครับนะคือผมรีวิวไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเก่งทุกโหมดนะเว้ย ไม่ใช่แบบเอาไปลง rank แล้วเล่นกากก็มาด่ากูนะไม่ใช่นะ คือคนอื่นติดเมาโก้ไปแล้วตอนนั้นแบบอวยเมาโก้กันจัดไงแบบเอ้ยเมาโก้ไม่อะกูเชี่ยนี่เลยแม่โก้คลิปหาย <laughs> ชอบอะตัวแม่งเล่นมันนะครับนะสนุกด้วยแล้วก็เก่งด้วยแต่รู้สึกคำหยาบกูจะเยอะไปแล้วนะช่วงเนี้ยไม่เป็นไรนะครับนะก็ช่องผมแบบอินดี้อยู่แล้วนะไม่สนใจอะไรอยู่ละ สักวันแหละนะช่องจะได้บินอะไรเงี้ยอ่ะเอาไปก่อนเลย เนี่ยแค่เนี้ยกูตาย เรียบร้อยมือเอ้ยงานงอกกูบอกเลย ติดสถานะลูกกวาดไง เบิ่ม เวลา skill หนึ่งผมจะมาอีกแล้ว อะไรเลดี้ทำไร เลดี้ทำไร โอ้โหมันตัวแม่งกวนตีนมากเลยหมายถึงเลดี้เนี่ยกูรำคาญละ ไปมึงติดสถานะลูกกวาดกูหน่อยมา นี่ไงตาย เอาสถานะลูกกวาดไปกินโย่ วิเฮียตายเลยดูพี่โกงกว่า โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาโชว์กันต่อแล้วโอ้โหเมื่อกี้แทบไม่ได้เล่นอ่ะเอาไปก่อนเลยมึงอ่ะ นี่ไงติดไป นี่ไง cooldown แล้วก็วิ่งไปตีธรรมดานะครับนะ โอ้ตายเลย <laughs> ไม่ต้องเดินเฮ้ยเฮ้ยใครมา อะไร อะไร cooldown skill หนึ่งเต็มแล้ว <laughs> เต็มแล้วนะ cooldown skill หนึ่งเต็มแล้วเมื่อกี้เพิ่งใช้ไปนะครับเนี่ยตัวไม่จะโกไปไหนคือแบบถ้าศัตรูมาเยอะๆแล้วได้ใช้นะก็ผมบอกเลยหนุกอะ ยิ่งแบบด่านที่แบบมันบังคับทางตรงนะโหเฮียจะเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะนึงเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยมึงอย่าพึ่งดิไอเลลี่ไอเวนอ่ะนั่นแหละมึงโดนไปซะโง่ อ่ะเอาไปอีก combo หนึ่งเลยแล้วกันมึงอ่ะเก่งนักใช่ไหม มึงเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหมฮะฮะ ตายกูดาว skill หนึ่งเต็มแล้ว เฮียอะไรเฮียอะไรมึง อะไรมึง อ๋อมึงลุมอะมึงลุมมึงเกินไปตู้ไม่ได้ลุมเลยหรอ <laughs> เห็นไหมทุกคน skill cooldown ไวจัดอะไอ้เหี้ยโหมดอีเวนต์คือปั่นเลยอะแต่โหมดธรรมดาไม่รู้อะไอ้เหี้ยลง rank อะเดี๋ยวลองไหมล่ะในคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองให้แล้วกัน แต่มาโก้ผมเวล100 boost 2ไปแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะรีวิวอะไรก่อนดี ตายลูฟี่กูดับ อุ้ยน่ะคือเอาตรงเอาเพชรไปสุ่ม ulti เถอะจริงๆผมเสียดายมากเลยลุงนี้ผมสุ่ม ulti ตู้ที่แล้วดีกว่า ไม่น่าเลยอะ โอ้แพ้กันเนี่ยแพ้แม่งทุกรอบ อุ้ย skill ทะลุโล่ด้วยเหรอ ถามจริงทะลุโล่โดฟาด้วยเหรอวะ โอ้เหี้ยโคตรโกงฮะทะลุโล่อะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะให้ดูเฉยว่าตัวมัน cooldown ไวจริงๆนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าไปหาลงแรงแล้วมันโทษกูนะถ้ามันกากขึ้นมานะ